อันนี้ได้มีตัวละครมาใหม่ แล้วก็เปิดซีซั่นใหม่ แล้วก็มีกิจกรรมมาใหม่เยอะแยะ ซึ่งผมก็จะไปดูก่อน ตอนนี้ได้มีซีซั่นเจ็ดอ่าซีซั่นเจ็ดจะมีตัวละครด้วยตัวละครใหม่ด้วยกันก็คือ สอง ตัวละครจะเป็นแวนเจลกับมิโมซาเป็นแวนเจลสายแท้งแล้วก็มิโมซาสาย support เออสายเออไม่ใช่สาย support เป็นสาย healer อ่า ซึ่งแวนเจลเนี่ยมันมีความสามารถก็คือแบบสายถึกอะอะ
全てはクローバー王国の繁栄のために。
สายถึกโดยเฉพาะเลยเอาจริงๆเลย แล้วเนี่ยสายถึกโดยเฉพาะ ด้วยความที่ว่า skill ของแวนเจลเนี่ยจะเป็นแบบพวกเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็เพิ่มความเสียหายเพิ่มเติมอะไรพวกนี้นี่ก็จะมีพวกโยยูบ้างอะไรบ้างนี่ ก็จะมีเสริมกำลังปิดกั้น debuff ลดความเสียหายแล้วก็เพิ่มระยะเวลาเอฟเฟกของ skill อะไรพวกนี้ แล้วก็เมื่อแล้วก็ skill passive ติดตัวแล้วก็จะเป็นแบบเมื่อสายเทคนิคเนี่ยเรื่องการโจมตีจะให้ผลปกป้องกับพันธมิตรพลังโจมตีทั้งหมดสูงสุดเป็นเวลาสอง turn ก็คือมันจะเพิ่มปกก็คือ buff ปกป้องให้กับพลังโจมตีสูงสุดในทีมตัวหนึ่งแต่สอง turn ซึ่งมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากสำหรับแบบแบบกันตายอะไรอย่างเงี้ยแบบเจอเจอทีม ไปเจอทีมแบบช็อตเดียวแตกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบสามารถปกป้องได้ในในระดับหนึ่ง ส่วนมิโมซามิโมซา
あら、
อ่า
楽しそうな声が聞こえますわ。
มิโมซาของซีซั่นเจ็ดเนี่ย ก็จะเป็นตัวละคร healer อ่า เราจะมาดูที่ skill กันก่อน skill ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการฟื้นฟูเหมือนธรรมดาเลย ไม่มีการอะไรอะไรไม่มีการอะไรเยอะแยะ แต่ก็จะมีแต่ว่า skill สองของมิโมซาเนี่ยจะเป็นการล้างล้างแบบลดการฟื้นฟู แล้วก็ฟื้นฟู แล้วก็และเอฟเฟกต์ความเสียหายต่อเนื่องอีกอะไรประมาณนี้ส่วน skill ulti ก็จะเป็นการชุบชุบชีวิตให้กับพันธมิตรอ่าซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าชุบเนี่ย คือมันไม่รู้ว่าชุบทั้งหมดไหมอ่ะดูดิ คือมันเขียนรายละเอียดมาให้นิดเดียวเอง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือชุบหนึ่งหนึ่งตัวละครหรือชุบทั้งทีม อันนี้ผมไม่รู้นะ แล้วก็ skill passive ติดตัวก็จะเป็นการเมื่อเซนก็คือทีมลมไอ้ทีมทีมเอ่อทีมอ่ะทีมเขียวดีกว่า ทีมเขียวเมื่อเริ่มต่อสู้ให้ผลคงกระพันกับพันธมิตรพลังโจมตีสูงสุดเป็นเวลาหนึ่ง turn ก็คือ ก็คืออยู่คงกระพันอ่ะ ก็คือไม่ตายอ่ะเอาง่ายๆอยู่แค่เทอมเดียวเออประมาณนั้น แต่ว่าต้องเล่นเป็นทีมลมนะไอทีมทีมทีมสีเขียว ซึ่งมันเหมาะมากเลยกับการเอาไปเล่นกับพวกทีมแบบตัวละครแบบ damage แรงๆอะไรประมาณนั้นอ่ะเออเนาะนี่ซึ่งตอนแรกผมกะว่าจะไม่สุ่มหรอกแต่ว่าผมมาสุ่มดีกว่า เพื่อที่จะเก็บคือเก็บสะสมอะประมาณนั้นเนาะโอเค แล้วก็มีกิจกรรมมากมายตอนนี้อ่า เราจะมาดูกันแล้วกันเนาะอ่า เรามาที่ท้าทายจำกัดครับ ตอนนี้เนี่ยจะมี World Boss เอ้ยเดี๋ยวผมเป็นกิจกรรมนี้ดีกว่า อ่า ตอนนี้มีกิจกรรมก็คือกิจกรรมรับช่อดอกไม้ ถามว่าทำยังไง คุณจะต้องไปทำ quest อะไรพวกนี้มา นี่ คุณจะต้องไปทำ quest แล้วคุณก็จะไปสุ่มกาชา อ่า กาชามันก็มีของมากมายเนาะ แล้วก็ของรางวัลเพิ่มเติมกันอีกก็จะมีช่วงรอบที่หนึ่งถึงจนถึงรอบที่สิบ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะอยู่ ผมแนะนำให้ทุกคนสุ่มไปเนาะ ก็กิจกรรมช่อดอกไม้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ประลองแบบสุ่ม อ่า เป็นการประลองแบบ ก็คือเป็นการเลือกทีมมา เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่สนามประลองแบบสุ่มเบต้า นี่ ซึ่งเราจะต้องตั้งทีม ตั้งทีมของเราก็จะตั้งทีมประมาณนี้ อันนี้คุณจะตั้งแบบไหนก็ได้นะ คุณไม่ต้องสนใจดูผมหรอก พอดีผมขี้เกียจไง ผมใส่ขี้เกียจ อ่า ก็คือคุณตั้งยังไง อ่ะ อย่างเช่น ทีมแรกเนี่ย อ่า คือมันจะสุ่มแบบให้มันจะเลือกเอง อืม ซึ่งถามว่าเสียกับการกับการไปสู้ไหม ไม่เสียอะไรเลย แล้วก็คุณจะได้ข้อมูลรางวัลด้วยซ้ำ นี่ข้อมูลรางวัลก็คือจะได้ stamina สามร้อย แต่คุณจะต้องตีเก้า เก้าครั้งนะ ต่อหนึ่งวัน อืม ใช่ แล้วก็กิจกรรมครั้งถัดไปก็จะเป็นกิจกรรมของ World Boss สุดเดือด ซึ่ง World Boss สุดเดือดเนี่ย มันจะเป็น มันจะแพ้ แพ้ธาตุน้ำจุดสุดๆเลย เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแท้ง แท้ง แท้งสีแดง แล้วก็ เอ่อ damage สีแดง ซึ่งคุณจะต้องไป คุณจะไปก๊อปพวกเขาก็ได้เนี่ย ตัวนี้เห็นไหมเนี่ย damage damage score ค่อนข้างที่จะแรงเวอร์เลย แต่ผมก็ไม่ไหวอ่ะ มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ เออ เนาะ แล้วก็จะมีบุกตะลุย บุกตะลุยเนี่ย ก็มันจะเป็นการ wave wave น่ะ แบบจากการเคลียร์ wave เนี่ย มันมีด้วยกันอยู่สิบ wave ซึ่งรางวัล รางวัลที่เราผ่านเนี่ย มันก็จะได้ของรางวัลผ่าน wave อะไรพวกนี้เลยเห็นไหมมันจะมีบอกหีบอัญเชิญ เอ่อ วัตถุดิบในการกรองพิเศษ อ่า นี่อะไรพวกนี้นี่ ซึ่งอ่ะ ผม ผมผ่านได้แค่ห้า ห้า wave หก wave นี่ก็เริ่มไม่ไหวแหละ เพราะว่าเริ่ม เริ่ม เริ่มมัน เริ่มสู้ไม่ได้ไง อืม เนาะ ซึ่งมันสามารถตั้งทีมได้ประมาณสามทีม คุณสามารถเอาไปเล่นได้ แล้วก็มี อันนี้รางวัลไหมไม่เอา อันนี้ก็รางวัล login ปกติอยู่แล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้ว อ่า โอเค ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ โอเค งั้นผมขอไปเปิดฉากของไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เอ เปิดฉาก อ๋อ โอเค มา อัญเชิญมา แล้วก็ตอนนี้ก็คือถ้าใครยังไม่มี เอ่อ เวอร์ เวอร์มาเลียนเนี่ย เอ่อ เมเล เมเลโอเลน โอนาเวอร์มาเลียนเนี่ย ถ้าคุณยังไม่มี ผมแนะนำให้คุณไปรีบไปสุ่มก่อน แต่ก่อนที่คุณจะไม่ได้กัน วิลเลียมแวนเจลเนี่ยมันมีประโยชน์กว่ามิโมซ่า คือผมไม่ได้บอกว่ามิโมซ่าไร้ประโยชน์นะ แต่ด้วยความที่ว่าถ้าเอามาทำสารพัดประโยชน์อะแวนเจลมันมีโอกาส มันมีโอกาสแบบเล่นดีกว่าไง ที่ผมมีอะ อย่างเช่นซีซั่นสามเนี่ยผมไม่ได้สุ่มเลย อืม อ้าว ได้ลุงแหละ ถ้าเกิดผมได้มิโมซ่านี่ผมพอนะ เอ๊ะ ไม่ใช่ มันเยอะเนาะ เอ๊ะ มันไม่มาเลยวะ อ๋อ เนี่ยมาแล้ว โอเค สีรุ้ง ตัวละครเก่า ไม่ใช่เก่าไอ้การ์ดไอ้การ์ดมิโมซ่า มิโมซ่า มิโมซ่าซีซั่นเจ็ด แหม โอ้ มาแล้วลุงมาแล้ว อย่างน้อยขอให้ได้การ์ดของ เอ้ย ได้ตัวละครของมิโมซ่าก็ยังดี
まず、随分と盛り上がっていますわね。
อ่า
あら、楽しそうな声が聞こえますわ。
อ่านี่ไงมาแล้วได้ทั้งการ์ด ได้ทั้งตัวละคร โอเค แค่นี้ผมจบเลย ส่วนการ์ดของแวนเจลเนี่ย ผมไม่อยาก ผมไม่อยากลุ้น คือเปลือง ใช่ ดูดิ เพชรผมก็ยิ่งน้อยๆอยู่นะ ตอนนี้ผมพอแล้ว ผมได้มิโมซ่าผมพอเลย
な、何見てんのよ。
ตามนั้น นี่คุณสามารถไปเล่นได้
治療は私に任せてください。
ซึ่งผมถามว่าเอามาเล่นไหม ไม่ ไม่
あら、楽しそうな声が聞こえますわ。
ถ้าในอนาคตผมอาจจะเอามาเล่นไหมหรอ ถ้าเกิดว่ามันมีบางดันที่ผมไม่ผ่านแล้วต้องใช้ ต้องใช้มิโมซ่าจริงๆผมอาจจะต้องใช้นะ เนี่ย ผมเป็นตัวละครที่ดีอยู่ อ๋อ แล้วก็มีบทที่สิบเอ็ดด้วย ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ผมผ่านด่านไปแล้ว บทที่สิบเอ็ดก็จะปลดล็อกด่าน ปลดล็อกด่านใหม่ อุ้ย โทษที ปลดล็อกด่านใหม่ แล้วก็คุณก็จะได้เพชรฟรีมาอีกพันสอง พันสองเพชร แต่ว่าผม แต่ว่ามันปิดไปแล้ว มันปิดการ การแจ้งเตือนไปแล้ว เพราะเนื่องจากว่าผมได้เงิน ได้เพชรมาพันสองแล้วไงเนาะ ดูไม่ได้ เออ ไม่เป็นไร เนาะ โอเค ช่างมันแล้วกันเนาะ โอเค ใครที่ชอบก็สามารถกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ได้คลิปนี้ลาตัวไปก่อนครับผม บ๊ายบาย